ใจเย็นใจเย็นมันเห็นนะ
วิ่งคุบคุบเข้าบ้านชนเปี้ยง
อืม
กำแพงทลายเลย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งเฉยเฉยอย่าวิ่งเฉยเฉยเฉยใจเย็นใจเย็นมันเห็นนะ
เขาแบบตกใจด้วยค่ะ
อืมเขาก็วิ่งรอบนี่แหละ
ใช่ค่ะ กว่ากว่าจะไปก็วนอยู่ค่ะ
อืมเขาวิ่งชนตรงนี้เลย
วิ่งชนตรงนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็หัวโดนข้างบนนี้
อืม ตอนนั้นเราอยู่กับใครอะพี่
ก็อยู่กับลูกแล้วก็แม่ย่าค่ะ
เหรอกลัวไหมตอนนั้นอะ
กลัวพี่กลัว
เหรอแล้วเขาเห็น เห็นบอกว่าวิ่งรอบบ้านเลยใช่ไหม
วิ่งรอบบ้านค่ะ พอดีว่ามีน้องๆอะจากในหมู่บ้านอะเขาเข้ามาช่วย
อืมกลัวไหมเมื่อวาน
กลัว
กลัวนะ
โอ้โหหมาน่ากลัวนะวิ่งคุบคุบเข้าบ้านชนเปี้ยง
อืม
กำแพงทลายเลย
อืม
ยังดียังเว้นบ้านไว้ให้เขาก็วิ่งมานี่
โอ้ครับ เอาเราอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่เขาเอาไปไหนยังไง
ก็ไม่รู้เจ้าเจ้าหน้าที่จะเอาไปไหนได้น่ะ
อืม
เนาะ
ในที่ปลอดภัยของคนหรืออะไร
เออ
อืม
มันมันชักเยอะแล้วนะช้างเชิงเยอะไปหมดเลยอ่ะ
ครับ อืม ไม่ว่าเฉพาะกระทิงช้างก็มา
มา
อืม มา
แล้วเนี่ย ยายยังกลัวเมื่อไหร่เสือมันจะเข้ามาอีก
อ้าวมีด้วยเหรอเสือ
มีก็เขาเจอกันเนาะ
เออ
ตัวนี่มาแล้ว Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ